มาครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์การเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B นะครับผมก็อยากจะฝากเตือนเพื่อนๆทุกคนนะครับผม นี่ก็จะเป็นอาการเบื้องต้นที่ผมเป็นนะครับผม คือสาเหตุหลักๆจากการที่เราได้ปรึกษากับหมอแล้วก็คือเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอของเราทำให้ร่างกายเราอ่อนแอนะครับผมแล้วก็สามารถรับเชื้อตัวนี้ได้ไวมากขึ้นนะครับผมก็อาการของผมก็แบบคล้ายๆกับเป็นโรคโควิดเลยนะครับผมก็จะมีอาการแน่นจมูกหายใจไม่ออกนะครับผมแล้วก็ปวดหัวรุ่มๆร้อนๆนะครับผมเสียวหัวเข่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีอาการขับถ่ายนิดหน่อยครับผมก็อยากให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันนะครับผมจะได้ไม่เป็นอย่างผมดูอาการของผมนี่ครับเหงื่อไหลแตกตกตลอดเลยนะครับผมก็อาการนี้ค่อนข้างแย่มากเลยนะครับผมแล้วผมก็ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะครับผมผลของผมก็เป็นนี่นะครับผมไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B นะครับผมอันนี้ก็เป็นใบรับรองแพทย์นะครับผมให้หยุดห้าวันส่วนยาให้ผมกินนี่เพียบเลยครับผมเยอะมากรักษาประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับผมตอนนี้วันนี้ก็เข้าวันที่ห้าร่างกายก็หายดีแล้วครับผมเริ่มกลับมาทำกับข้าวทำอะไรได้นะครับผมแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะทำงานนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมช่วยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่เป็นไข้หวัดนะครับผมหยุดเสียงานเสียการนะครับผมเสียค่ารักษาพยาบาลนะครับก็อยากให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับผมฝากช่องบอยซังเอลิติงด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับผมสำหรับผู้ติดตามสวัสดีครับ